ส่งกำลังใจจากแนวหลังสู่ชายแดน เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก จัดกิจกรรมเปิดรับบริจาคจากคนในพื้นที่ ร่วมแสดงพลังรักชาติส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารชายแดน รวบรวมเงินสดได้กว่า 300,000 บาท นำส่งมอบให้ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินพาดกลาง ณ กองบัญชาการทหารบก
ในวันนี้นะคะทาง บริษัทจ่าวิรัตฟู้ดนะคะโรงงานปลาร้าจ่าวิรัตนะคะพร้อมด้วย ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักและ ที่อื่นๆนะคะได้นำเงินมารวบรวมมานะคะมามอบให้กับทหารนะคะ ให้ทหารผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ที่ขาขาดแขนขาดแล้วก็ที่บาดเจ็บนะคะจำนวนเงินก็ 393,880 บาทค่ะ เพื่อมอบให้กับทหาร ของเราค่ะ
โดยแบ่งเป็นกองทุนเยียวยาทหารผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบ และกองทุนสนับสนุนทหารที่ประจำการอยู่ชายแดน ให้มีขวัญกำลังใจในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติต่อไป นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก จัดขึ้นเพื่อแสดงพลังรักชาติ และแสดงถึงความสามัคคีของคนในชาติ เป็นแรงผลักดันให้พี่น้องทหารมีกำลังใจในการปกป้องประเทศชาติ ให้ทุกคนได้รับรู้ถึงพลังแห่งความรัก และสามัคคีของคนในชาติของเราต่อไป